รับเชิญครับ พบกับไอ้หนุ่มเสียงคาสเซ็ต เพชรเกษม
โย มือ ขึ้น วิ่งวอนวาย หวังว่า คงจำเสียงได้ เสียงใคร ที่เคยขับขาน เสียงนี้เคยดังแถวนี้เนิ่นนานกลับ มาพบกับท่าน ยังจำ เสียงกันได้ ไหม
เสียงปรบมือให้กับเพชรเกษมหน่อยครับท่าน ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับไอ้หนุ่มเสียงคาสเซ็ตเพชรเกษม
โธ โลกนี้มันไม่แน่ ทุกอย่างย่อมมีพันแปร ผมแก่ ลงไปเมื่อ ไหม
นิดหน่อย
แม่ จ๋า ยายจ๋า ถึงแก่แก่เพียงร่างกาย แต่ในด้านหัวใจ รับรองผมไม่แก่ตาม ยัง ผมยังเล่นดี ออก หน้าเวที ยังมีมาดที่เกรงขามถึง ร่างกายแก่ไปก็ตาม คำร้องสมองความจำ ผมไม่แก่ตามร่างกาย เสียงที่ร้องยังมีคุณค่า คุณปู่คุณยายคุณย่า บอกว่าเสียงผมยังใส แม่จ๋า แม่ยังจุนเจือเชื่อใจ ขอเล่นลิเก ไป แก่ตาย ตรงหน้า เวที
ปรบมือให้กับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เพชรเกษมอีกสักคราครับขอบพระคุณมากครับโอ้โห
ขอบคุณครับ
แน่นานแล้วไม่ได้ดูเขาเล่นลิเกครับ ยังสุดยอด
มาหาหลานฉันน่ะ ไปเผลอนอนตะแคงก็คิ้วไหลได้ไงไม่รู้
กลับมาอีกคน อาจ ไม่มีคนบนหา แต่เพชรเกษมก็ได้กลับมา อะไรให้เห็น มาดงกลางอีกคนถึงไม่มีคนบนหา แต่ก็เต็ม
เพชรเกษม
ใจมาให้เห็นนะ
รางวัล รางวัลรางวัลรางวัล
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับของรางวัลให้กับเพชรเกษม
ขอบคุณครับขอบคุณ
เพชรบังเอิญด้วยครับสองเพชรเลย
ขอบคุณเสียดำรงและก็ขอบคุณพี่ใหญ่
ห
ครับผม
นะครับ
ลานมันเครียดเรื่องในครอบครัว หลานฉัน
ไม่ดิ้นไม่ดับ ก็กลับมาเล่น ดงกลางชุ่มเย็นทั่วย่าน เนี่ย พูดก็พูดนะ
พูดมาเลย
ขอพูดอีกนิดเนี่ยไหนๆก็จะพูด
เอาเลยครับ
ที่พูดหลานหลานหลานเนี่ยมันยังไง ใครเป็นหลานนาย
ในเรื่องอะมึงหลานกู กูเพื่อนก็พ่อมึง กูก็บอกมึงเครียดไงดูหน้าตามันจะมันแก่หน่อยมันเครียด ใช่ไหมหลาน
แซวหลานนี่
ลิเกไหวคืนนี้ทำอย่างก็เอาลิเกมาพักฟื้นมากูดูเนี่ย
เออ
มึงกูจะร้องเป็นเรื่องเป็นราวชิบหายทำให้กูลืมกลอนหมดแล้วเนี่ย
ดีนะคนดูใจเย็นนะแต่ไปเจอไปบางทีเอ้าไว้หน่อยไว้หน่อยตายนะลิเกเราอะ เปลี่ยนไม่ได้แล้วก็มัวพะวงอยู่กับเขาเนี่ย
ก่อนอื่นต้องคำนับ กราบพี่น้อง ก่อนที่จะร้อง ตอนนี้ ถ้าไม่ถูกใจ อะไรได้จู้จีหรือลุกขึ้นมาชี้ หน้าฉันนะ ก่อนที่จะกล่าว ร้องเล่ากัน ขอบอกสถาบันเราไม่เกี่ยวว่า สถาบันกษัตริย์ เราไม่ตัดแบ่งเสี้ยว ยังเคารพ ยึดอเหนียวนั้นนะ
เพื่อมันพลาด
เรื่องนักศึกษา ออกมาประท้วง ก็เพราะ เขาห่วงประเทศ นักศึกษา ประท้วงเพราะว่าห่วงประเทศ ผู้นำก็ทำเกินเขตเข้มข้น ใจร้ายโคตรโคตร โหดเกินคนปราบปรามปีปนเอาปวนปันละ เอาน้ำฉีดใส่ ใช้สี แถมสารเคมีใส่มา เด็กยืนงงเป็นเต่าเข้าหูเข้าตา บางคนลื่นทลา ร้องลั่น มองเด็กไร้ค่า ระบาคัง จะสงสารเด็กมั่งหรือก็ไม่ เห็นภาพแล้วจิตสะเทือนเหมือนไม่ใช่คนไทยโหดเหี้ยมกระหายละมหันนะ ภาพนักศึกษาเห็นแล้วน่าสงสารนึกไปถึงลูกหลาน ในไส้ นี่ถ้าเป็นลูกใคร เป็นหลานใคร เห็นภาพแล้วคงจะไม่ คบอาคันนะ เมืองไทยไร้เกตเพราะเศรษฐกิจ เสือกยังมีโควิดเข้ามาวุ่นนะ เอ๊ะยิ่งจนยิ่งจัน มันจะแลกเป็นจนนี่มันบาปหรือบุญเข้ามาบ้านละ ก็ไอ้โควิดทำให้ชีวิตผวา แป๊บเดียวสินค้าเสือกขึ้น ใช่ไหม
กูมีคนละครึ่งกูไม่ทุกข์วะ
เดี๋ยว อีกนิดนึงก่อน มือเครื่องหนังมือตะโพน ผมก็ร้องตามท่าน เอาช้าๆลงหน่อย
อ๋อไม่มีแรงส่งไม่มีแรงส่ง ลองเข้า
พูดถึงโควิด ชีวิตภาวะ แป๊บเดียวสินค้า เริ่มขึ้น น้ำมันก็คือกันทะมึน แต่พืชไร่กลับไม่ขึ้น ตามขั้น ภาพประท้วง ภาพประท้วง อยู่ในสภาเอาเงี้ยเนาะ ภาพอภิปรายอยู่ในสภา ฝ่ายค้านนำมาตัดโพ ครับประยุทธ์ประวิตร ที่ทำมาผิดตัวพ่อฝ่ายค้านนำมาล่อเสียงลั่น ฝ่ายค้านเรียงหน้าด่ากันอยู่ตั้งนานแต่สุดท้ายรัฐบาลก็ชนะ เศรษฐกิจเลยพรุน นักลงทุนก็เพราะใช้ความกักขะเกินขั้น นะ เพราะห่วงตำแหน่ง โน่นเพราะแย่งอำนาจ เศรษฐกิจในชาติพระจึงทำไม่ห่วงใต้ไม่ห่วงเหนือห่วงแต่เรือดำน้ำ โควิดมันจึงขยำ เยอะยันละ7 ปีที่ผ่านเขายังผ่านไม่พอ ยังคิดผ่านต่อเอาผูกติด ใช้อำนาจมาผูกถามหน่อยว่าถูกหรือผิด ตอบมาสักนิด เถิดนั้น
ติดคุกแน่ว่ามึงกูดูๆนะ
เขาชวนให้ออก นะก็ยังไม่ออก
ยิ่งร้องมากฉันยิ่งเป็นห่วงเลยฉัน
ประท้วงให้ออก แน่ก็ยังไม่ออก
จะรอดหรือถึงขนาดให้ออกเนี่ยก็ว่าก็คิดดูว่า
พูดจากลับกอกเก๋ไก่ ฟังแล้วแทบเป็นลม ผมมาผิดอะไร บะเขาพูดแบบไม่อาย คิดอ่านนะ โน่นจะฟังเขามั่ง ก็ยังไม่มี จะฟังคนอื่นเขามั่งหรือก็ยังไม่มี
เป็นไง
มันอยากอยู่ต่อก็ช่างหีแม่มัน
ปล่อยเขาเถอะ ใครเป็นอะไรก็เรายังไงก็หากินอยู่แล้ว เราก็ทำหน้าที่ของเราไปให้ดีก็แล้วกัน